ขอถ่ายรูปหน่อยอีนางชะนี อีกีอีกีบวม มันมีแต่กีแท่งอันนี้กีบวม ไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าห้องนี้แล้วเข้าห้องนี้แล้วช่างมาช่างมาช่างมา โอ้ยเข้าห้องนี้แล้ว ที่นะคะจะทำการถ่ายรูปอีนางชะนีโอ้ มาสิ โอ้โห ไม่มีใครอยู่ในห้องเดียวกับรุ่นพี่เซนไฟของเราเลย แต่พี่หาไอ้ภาพตายของไอ้ผู้หญิงคนนั้นมากเลยอ่ะเดี๋ยวให้ไปดูในรูปภาพเซเซิร์ฟของพี่เซฟของพี่เซิร์ฟเซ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 ฟโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผิดทางผิดทางไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฮัลโหลค่ะคุณครู อาจารย์มินหัวใจตำรวจไม่ไม่ได้ทำการฆ่าอีหนังหัวใจคนนั้นนะคะ นี่ค่ะฆ่าเสร็จสิ้นนะคะ <laughs> มาดูค่ะ <laughs> น่าน่าสงสัยไหม ไม่ทำการฆ่าอันกำคนไปนะคะ ขอบันทึกเกมก่อนเดี๋ยวให้ไปดูเดี๋ยวให้ไปดู จะก้อยกอดตัว นี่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  อืม <laughs> แฟชั่นมาก อืมแฟชั่นอีกอันนึงอืมอืมนี่สังคณีคนหนึ่งค่ะเหมือนกันมากอืมท่าอืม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  อีคนนี้นะคะเราเล่นบ่อยอีนางเงี้ยอีนางชะนีอีคุณครูคนนี้สวยมาก นี่สองคนนี้เป็นเพื่อนกันนะอีนางชะนีสองคนนี้ อีเลือดซานต้าด้วยมันเกี่ยวไหนวะ เนี่ยว่าเสร็จแล้ว เช้าวันนี้สี่วันพุธ ไม่มีอะไรแปลกไปไปโรงเรียนกันเถอะ พี่แล้วมันสามารถลักพาตัวคนได้ด้วยนะ แล้วพี่ก็อยากลักพาตัว อยากเป็นหนาอยากเป็นเป็นไปอยากเป็นสักอย่างไม่ได้ยินเป็นแฟนเนี่ย โอ้ย เห็นไหม ผมอยากคนต่อไปกันค่ะ อย่าให้โอ้คนเดิมค่ะคนเดิมเมื่อวานนี้พี่ฆ่าคนอื่นนะคะไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ใช่ความจริงหรอกว่าพี่จะฆ่าคนอื่นนะคะ จริงๆแล้วอ่ะมันสามารถฆ่าในในในนั้นพบใช่ไหมแล้วก็สามารถจับเธอเข้ากรงนี้ได้เลยนะ แต่ว่าเรามีกุญแจเดทซึ่งว่าพี่มันทำกุญแจอยู่ไหน เอ้ยมันมันจะมีสถานที่หนึ่งมีสถานที่ลับนะเอออยากไปวัดเลยนะ มันไม่อยากใช้กรรไกรเนี่ยต้องไล่ล้างออกอีกแล้วไม่รู้ว่าล้างออกไงด้วย เรนเดียเรนเดีย ถูกเอก นักเรียนโฟนค่ะอายาโนะค่ะ โรงเรียนนี้นะคะข้อนี้คือไม่มีค่ะ อาวุธไม่ได้ฝาด โอ๊ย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 โกโก้ หามีไปหาอาจารย์ไหมอาจารย์อาจจะอยู่คนเดียวก็ได้มันใส่จัก ไม่มึงไว้มึงไม่ไรต้องมันอยู่มันก่อนมันมาทำลายแผนของพี่ในการฆาตกรรม มาดูนี้ว่าเราจะโดนทำลายไหม เอออ๋อเออ มึงมายืนตรงนี้เออ เขาไม่ได้มายืนอ่ะ ตอนแรกเขามาถึงเขามาทำอะไร คือแบบเขาทำอะไร เขามาทำอะไรอ่ะ อยากรู้อ่ะ โอ้ยโหลบาดใจโอ้ยอยากจี ไอ้ของเอียก็ไม่เที่ยวได้ไหมได้ไหมอ่ะรอบาดใจ มือสั่นในค่ะลูก หลอกฉันได้เลย ไอ้สัตว์ เสือกแขนมาเสือก ถ่ายถ่ายมึงว่าเลย ของเธอเนี่ย เวน มาหาอีนางชะนีของนางกันค่ะ ไอ้เนี่ยเราสามารถซื้อนี้มาอยากให้อยากให้มันแบบนี่ระบบมันซื้อได้นะ ค่าชื่อเสียงของเรานะคะไม่ต้องห่วงถึงแม้ค่าชื่อค่าชื่อเสียงเราจะลดนะคะแต่พอเราฆ่าใครปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวมันจะกลับเป็นเหมือนเดี๋ยวมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเอง อืมอีนางชะนีอยากรู้มือ นี่มันสวยอยู่นะทุกคนเดี๋ยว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  เดี๋ยว เฮ้ย นะ เดี๋ยวชมมือค่ะอย่างนี้แล้วนะ เฮ้ยเนี่ยมันสวยมาก มันระดับอาจารย์เลยปะเนี่ยสวยขนาดเนี้ย สวยน่าจะสวยบาดใจรุ่นพี่แหละ มัน นั่งมา มาให้ผมเขียวให้มันโคตรงกับเนื้อเรื่องกันนะ หายผมเขียวคนนั้นกัน นี่ผมเขียวคนนั้นที่ฆ่าไปยัง อ๋อนี่ไงนี่ไงอีนางผมเขียวคนนี้ไง
เจ้าเป็นขุนอำมาตย์ กลับบังอาจร่วมมือกับโจรขวัญสีจิงเย่ก่อการกบฏทำร้ายผู้คน เจ้าบอกมาสิว่ามีผลอันใด
ข้าเป็นขุนนางจงเรื่อง ข้ากับอิงเสวียลุกขึ้นก่อ เพื่อกอบกู้แผ่นดินของต้าถัง ใหญ่จึงมีโทษด้วย
เอามาค่ะเดี๋ยวมา
ท่านฉือ
ในแถวนี้นะคะจะไม่มีคนมาใส่ไหนนะคะ
ขุนนางจงรักเหรอ
ลงนะคะ
เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นขุนนางจงรักเหรอ คนทั่วแผ่นดิน
ชื่อเสียงเราจะลดไปเรื่อยๆใช่ไหมนะคะ
ใครก็ไม่รู้จักและที่เจ้าไปสำราญแม่ทัพโชสนจี ของราชวงศ์หากทหารทั่วไป หัวจงรักของตัวเอง
นี่ค่ะ
เจ้าก็รู้
สาปัญญาอ่อน คนเรียนก็ได้นะคะเห็นไหมพี่อยากฆ่าคนเพิ่มอ่ะอยากฆ่าคนเพิ่มอยากฆ่าแบบปั้นอ่ะ เดี๋ยวแหละเอาไหม ถ่ายรูปอ่ะ
อย่างดีเพราะไม่แก้ตัว
ยังมีนางพยาบาลอีคุณครูอะไรอ่ะ
มาถึงขั้นนี้แล้วจะฆ่าจะแกล้งกันก็ตามใจ
เยอะอยู่นะนักเรียนไม่เยอะเลยนักเรียนน้อยมากหมดยันเละเลยอะยันเละ
ดีมาก พูดได้ดีมากทหาร
นักเรียนเยอะมาก
ลากมันกับเรียก
เอาละครต่อไปนะคะที่ เราทำการฆ่านางคนนี้นะคะ ตรงไหนดีวะ
刚才
มาค่ะผู้หญิงคนนี้นะคะเราสามารถกำจัดเธอคนนี้ได้นะมั้งนะ อยู่ไหนเธอ เราไม่ได้เดินรอบโรงเรียนอะหรือเปล่าวะเราเดินรอบโรงเรียนเปล่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยว จับจับศพอย่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องถ่ายรูปก่อนต้องถ่ายรูปก่อน หืมท่าสวยเก๋เกิน
ไม่สมควรตาย
โทษสมควร นี้ประกาศของพวกมันก็จะเป็นเขียน แม้เจ้าจะเขียนบทความเรื่องนี้
ไม่มีเขาไม่หรอก
วัดหลิน เป็นการ
ใช่ไม่มีใช่ไม่มี
จะขอจดจำชั่วชีวิต
ช่างหัวสวมมันไป
บัดนี้ บ้านเมืองสงบ กบฏถูกปราบพวกเราควรเปล่งเสียงยินดี
ขอทรงพระเจริญท่านพันปี ขอ